น่ารักบางอย่างนี่มั้ง ตัวอะไรนี่ นี่ตัวอะไรนี่
ถ้าจะทายนี้อยู่เลยบ่ได้บอก
กวาง กวางดูนู่นกวาง
กวาง
กวางสอง
กวางอะไร กวางเยอะแยะ
ไม่ตังสวงวัว ตังสวงวัว นี่กิ้งกาบสวย
เป็นไงจ๊ะ ลูกลูกเต้า
เขามันสวยไป
สวย
เขาสวยมากเลย
จังสีมีหยังค่อยแขะบ่ลูกอีหยังแน่ๆจังซี่
ไม่ใช่
พี่มันจังสี
ตรงนั้นมีอีก
บักลาเข้าแตกบ่ล่ะลูกไปตามสะดุด
ตรงนั้นมีอีก ตรงนั้นมี
แต่เขา
นั่นนี่ลูกมันดูลูกมันนะ
ลูกมันเห็นไหม
มันลูกลูกตัวเล็กๆอ่ะ
เบิ่งพี่กล้องแม่เบิ่งเขาเบิ่ง
เห็นไหมลูกไกลๆ
ไหนดูเขาสิ
บ่เบิ่งแล้วบ่เป็นหยังดอก
นู่น
เขามีแผลไหมบ่
ดูไกลๆนู่นนู่นนู่น
มาดู
ไหน
ไกลๆนู่น
ตัวใหญ่ๆโน่นตัวแม่กับตัวตัวพ่อมันปะ เดินดูทาง
วัวแม่ ไปเดินไป
อ๋อไปแล้ว เดินไปแล้วเดินไปแล้ววิ่งไปแล้ว สวนสัตว์สวนสมเด็จศรีสะเกษครับ อันนี้ก็กวางอีกเหรอ
กวาง ไปดูกวางอีก แต่ต้อง
ไป
อย่าไปจับที่หลังลูก
จากใกล้กู
ให้ลูกมันจะใส่
ต้องไปจากใกล้
อย่าไปจับมันสกปรก
ให้ลูกมัน ถ้าจับสกปรก
ทำไมไม่จบ
แน่
อย่าไปจับอย่าไปจับ
อย่าไปจับ
มันฝุ่น
หน่อย กระจง กระจง
นี่กระจงอยู่ไหน
กระจง
ดูนกกระจอกเทศได้ตัวใหญ่ๆนะเห็นไหมน่ะ
เห็นไหม
นั่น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 คอยาวๆนั่น
ดูไหมน่ะ ตัวใหญ่ๆเลย
เอามานี่เร็ว มานี่
มานี่
แม่แม่
ตัวใหญ่ๆเลยนะ
หาหาไม่ไม่มา
เออมันให้ไม่มาว่ะ
ทำไมไม่มาวะไป
เจ๋งจัง
มาแล้วแม่ ขยับ
ขยับแล้วเหรอ
มันขยับหัวนั่น ปะปะไปดู
มามันหันหน้า
ไปดูต้นไม้
แม่ แม่ แม่ไปดูด้วยกัน
มีสวน ขอกวางกับแถวนี้
ไปดูนี่
กวางใหญ่นี่
ว้าว
กวางใหญ่
หยุดหยุดหยุดไปดูนี่ก่อน
โอ้ย
ตัวใหญ่มากเลยนี่
อย่าได้มันจะกัดมือได้อย่าเอามือเข้าไปนะ
โอเค
ไม่ช่วยนะ
สวย
<laughs>
อาร์ตอาร์ต
รอหนูด้วย
อาร์ตอย่าเพิ่งไป
มา
รอหนู
รอหนู
ไปเดิน
มันกินไอ้ของ
นั่นนั่น นั่นนั่นมาแล้วมาแล้วนะ
เออมาไกล
มาใกล้แล้วนะ
ๆเออ
มานี่มานี่
อ่ะนอนแล้ว
เรียบร้อย
อ้าวมันมุดน้ำแล้ว
นอน นอน มันนอนเห็นไหมมันนอน
งอนพูดพูดน้ำแล้วนะ
มันนอน
อืมโอ้ย
น้ำ
น้ำ
โอ้
โอ้โห
ฮิปโป
ไม่ใช่เอโป
นั่น นั่นมัน นั่นมันมองหน้าแล้วนั่น
มันมองอ่ะ
มันมองแล้วนะ
เห็นไหมมันมองอ่ะ
อืม
แม่
ไป
มาพอ มาไปดูอันอื่นมั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูอันอื่นไป
มา
เดี๋ยวไปดูเอโป
ไปไปพักรถก่อน
ตามมานี่ โบ
ไอหมี
มีดำ
นั่นน่ะหัวมันนั่งเห็นบ่นะ
มีดำป่ะเออมีดำตัวใหญ่ ข้าหวังข้าหวัง
มันนั่งเห็นบ่มันนั่ง
ไปดู ไป
ไปดูอะไร
ดู ไปดูฮิปโปอีกไหม
อย่าแล้ว
เดี๋ยวรู้จะมัน
พอแล้วบ่
ไหนทุกกระเท้า
ไม่เห่อ
ไปลง
เอ้ย
มันทางมีเท้า
อย่าไม่เห่ออี
หืม
ไม่ไม่ดู
ลิงอะไรลิง ลิงกังนั่น
ไม่ไม่ใช่ดีกัง
ลิงกัง
นี่กัง
เลยเนาะ
นี่ เฮ้ยไปดูดิงนี่ก่อน
หืม
ไปดูดิ
มาเตละมาเดินเดิน
เหมือนพ่อ
นี่ก็ลิงเหมือนกันนี่
เหมือนเลยพ่อ เหมือนเลย
อืมลิง
เหมือน
ก็ลิง
นี่เฮ้ยอันนั้นได้เหมือนกัน
นอนหลับมาแล้วมัน
เหมือนไม่ได้เหมือนกัน เหมือนกัน
รุม
นี่ดูดูดูงูเหลือมน่ะ
เห็นปะ
นอนนะ
โงเห็นงูปะ
หาง
น่ะมันนอนนะ
เห็นบอลงู
นมไปดูนี่
อันนั้นนั่นนั่น
ไม่ต้องเห็น
อืม
หนักนะ
มันนอนอยู่นะ
คนตายแล้วนอนนะ นอน
นี่เลยนี่หมาป่านี่
หมาป่า
นี่หมาป่า
มาป่า
หมาป่านะ
ป้าหวังมาป่านอนหลับ
หมาป่า
มาป่านอนหลับ มาป่านอนหลับ ที่ต้องไปดู
อ้าว เอาเอาหมด เฮ้ย
พอนะน้องอีก
อุ้ยมัน
เอาโยนโยน
เออ
โอ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่คุณ อืม ตัว
เอาทีละเอาทีละนั่น เอาโยนไปทีละ
อืมตัวใหญ่มันตัวใหญ่เห็นบ่นะ
อืม
โอ้ มันบ่ลงน้ำมันเข้าฝั่งเห็นบ่น่ะ
เดี๋ยวเขาก็มาเอา เขาจะมาเอาไหม
มาทายให้มันหนี
เขาเอามา
หนึ่งหน้าตาต้องเป็นเป็นอาหารป่าแทนขนมปังด้วยเนี่ยมันน้อยๆนะ
อือแบบหลายเลย
อืม
ผุนตัวใหญ่ผุนตัวใหญ่ โอ้
เห็นมันอยากให้มากมัน จับลูกแน่นๆ